ไม่ต้องกดปุ่มล่าง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับผม ก็ออกตัวเวลา 7 โมงสำหรับงาน 200 กิโลเมตร 300 ยอด งานจักรยานออแดกนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 2 นาที จะปล่อยตัวนะครับ วันนี้ก็มี เห็นไหมครอบครัว BBCC มา หลายคนเลย4 3 4 5 6 คน ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไปครับเจอกัน ไปเลย โอ้วันนี้คลื่นสวยจัง เอาก็โลก ไกลไหม เอ้ยตอนนี้ดูที่ขึ้นสามร้อยยอดก่อน แล้วก็
ขึ้นสามร้อยยอดแล้ววนไปนู่นต่อ
แล้วค่อยวนกลับไปที่ ไงสถานีรถไฟกุยบุรีเห็นไหม เขาทำสถานีใหม่ด้วย สถานีรถไฟ ไต่เนินกันหน่อย ลี โอ้ได้ขึ้นมา
ปั่นจักรยานต้องสนุก
เบียด ไม่รู้เรียกว่าอะไร เดี๋ยวค่อยไปหาคำตอบเอาว่ามันอ่างเก็บน้ำอะไร ฮะ แล้วพี่จรินบอกว่าเขื่อนยางชุม เอ๊ะเขื่อนยางชุมนี่มันอยู่ศรีสะเกษหรือเปล่าวะ <laughs> คล้ายๆกันนะ อุบลยางชุมอยู่อุบลเปล่า ฮะ เขื่อนยางชุมใช่ไหม <laughs> อ้าว เดี๋ยวนะ เอ้ยรับลมหน่อยเว้ย รถมาเว้ย ไปให้รอดไปให้รอดไปเต็มเต็ม สวยงาม ไอ้งัวเต็มเลย CP ที่3แล้ว CP ที่3 ใช่ ตอนนี้เรามาถึง finish แล้ว เย้หน่อยเฮ้
เฮ้
เออ เออ เห็นไหม
มาถึงแล้ว
เห็นไหมเรามาถึงแล้วสบายเลย นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เวลาดีนะทุ่มครึ่งเนี่ย ถือว่าได้เที่ยวแบบเต็มที่เลย เราได้ท่องเที่ยวแบบเต็มที่แบบถ่ายรูปมาเต็มอิ่มเลย เนี่ย ฟื้นฟื้นฟื้น
ได้พี่เขาช่วย
ครับ นี่คือทางที่ เข้าไปดูช้างโดยรถยนต์นะครับ มันก็จะมีแผนที่อยู่นี่ฮะประมาณ7 กิโลนี่ครับบอกว่าเราอยู่ตรงนี้ เราต้องไปทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่เนี่ยเห็นไหมแต่ละจุดก็จะมีแบบช้างอาบน้ำนะ เห็นไหม โป่งสลัดไดหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติกรที่1ป่ายาง พุยายสายแล้วก็จุดชมช้างป่านะครับแผนที่ชม สัตว์ป่าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีสุดยอดเลย นี่คือแบบ ลานจอดรถนะ